ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวเป็นเพื่อนคลายเหงาทุกราตรีกาล
เยรุ่นพี่ มิวมารับค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะพี่ทอง
ฮะมาไงเนี่ย
มาจากมหาลัยเลยแวะมารับ
ผมกลับก่อนนะครับคุณลูกหนู
อ้าเดี๋ยวก่อนพี่ทอง แล้วเรื่องดูหนังพรุ่งนี้ล่ะคะ
คือผมไม่ว่างครับ
เบิ่งอีหยังอยู่คะ ดูช่องสามละครน่ะ เอ้า เป็นหยังบ่เบิ่งช่องเจ็ดล่ะคะ ขอเบิ่งแน่ติค่ะ กองร้อยห้าร้อยเอ็ดน่ะ เขาเรียกห้าศูนย์หนึ่งว้าว หนูมักเบิ่งเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารเกณฑ์ ดูไปก็คิดฮอดพี่ทองไป พี่ชายที่แสนดี ป่านนี้สิฝึกอิหยังอยู่น้อ อุ้ย มีสู้กันนำยิงกันพร้อมกับพวกค้ายาเสพติดค้าอาวุธเถื่อน เออ แล้วอย่างไอ้ทองเนี่ย ต้องออกไปสู้รบนำบ่คะ นั่นสินะ ฝึกเสร็จแล้วนี่นา ถ้าฝึกเสร็จก็ต้องออกภาคสนาม อืม หูเยอะนะคะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาว ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวเป็นเพื่อนคลายเหงาทุกราตรีกาลเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ดินแดนไทย ใครเล่าจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ใช่ทำเพื่อเราทอทหารอดทนทอทหารอดทนทอทหารอดนมอู้ทอทหารอดทนเอ้าทอทหารอดทน
ทอทหารอดนม
ชะไอ้พวกทหารใจแตกขาดวินัยไร้สมาธิอย่างนี้มันจะไปรบไหวเหรอทั้งหมดแถวหยุดอดอยากมากใช่ไหมงั้นแก้อดอยากด้วยการวิดพื้นคนละห้าสิบครั้งปฏิบัติร้องเพลงด้วยนับไปด้วย
ทอทหารอดนมหนึ่งทอทหารอดนมสอง
สองสองสัปดาห์หน้าทหารใหม่ทุกคนจะต้องออกภาคสนามศุกร์นี้ทุกคนกลับบ้านได้เย็นวันอาทิตย์ก่อนหกโมงครึ่งทุกคนต้องมาพร้อมกันที่นี่ใครมาช้ากว่านี้โดนซ่อมไปได้ครับผม
แล้วนี่จะไปไหนคะ แบกเป้พรุงพรัง
ทางกรมปล่อยกลับบ้านนะครับอาทิตย์หน้าพวกเราต้องออกภาคสนามแล้วครับคงจะเป็นแถวแถวกาญจนบุรีเขาชนไก่หรืออะไรเนี่ยแหละครับ
แล้วพรุ่งนี้ล่ะคะ ไปเที่ยวที่ไหน
เอ่อยังไม่มีโปรแกรมเลยครับ
งั้นพรุ่งนี้ไปดูหนังกันไหม ลูกหนูมีตั๋วรอบพิเศษ เรื่องบุพเพสันนิวาสสองสองใบพอดี ไปนะคะ
เออคือ
เยรุ่นพี่ มิวมารับค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะพี่ทอง
ฮะมาไงเนี่ย
มาจากมหาลัยเลยแวะมารับ
ผมกลับก่อนนะครับคุณลูกหนู
อ้าเดี๋ยวก่อนพี่ทอง แล้วเรื่องดูหนังพรุ่งนี้ล่ะคะ
คือผมไม่ว่างครับ
วันเสาร์เราไปดูหนังกัน นี่ตั๋วหนังสามใบ เรื่องบุพเพสันนิวาสสองจ้ะค่ะ
นั่นเรื่องที่คุณลูกหนูชวนดูซะด้วย
คุณมิวคะหนังภาคไทยหรือภาคฝรั่งคะ
หวังว่าคงจะไม่จ๊ะเอ๋กันนะ
อังกฤษน่ะ พี่ทอง
เจ้ยคุณลูกหนู
มาทำอะไรที่โรงหนังคะเนี่ย
เออคือมามาดูหนังนะครับ
ลูกหนูชวนไม่มาด้วย ทำไมถึงบอกว่าไม่ว่างล่ะ
เออคือไม่ว่างจริงๆครับ
ก็เพราะพี่ทองต้องมาดูหนังกับพวกเรายังไงล่ะยะ อ๋อ งี้เอง พี่ทองนะพี่ทอง น่าเกลียดจริงๆ
เออแล้วคุณลูกหนูมาดูหนังกับใครเหรอครับ
โน่น
ไฮพี่ทองหวัดดีฮะอ้าว
วสันต์
เนี่ย เพราะพี่ทองไม่มาด้วย คุณพ่อเลยให้วสันต์มาเป็นเพื่อน เซ็ง
โหเป็นเรื่องเลยครับ <laughs>
อ่ะ เธอ โอ้ มองนั่งติดกันอีก แลกที่นั่งกันไหม อ๋อ โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะ หนูมาเบิงหนังบ่อยากเบิงมวยหญิงสิ่งทอง ไม่แลกแน่นะ ค่ะ แน่ใจวสันต์
ขาเรียกวักก็ได้ค่ะคุณลูกหนู
เปลี่ยนที่นั่งกัน
ได้ค่ะ อุ๊ยน้อง
Noohin ค่ะ
หนังจบแล้วคุณลูกหนูจะกลับเลยหรือเปล่าครับ
กลับเลยค่ะ พี่ทองไปส่งลูกหนูหน่อยสิคะ พี่ทองเราต้องไปทานไอติมกันตามสัญญานะ
เออไปสิครับว้าว
บ๊ายบายจ้ะรุ่นน้อง
พักนี้โชคดีจัง ไม่ต้องออกแรงจีบคุณมิ้วเลย <laughs> ชอบ
อย่ารุ่นพี่ ร้ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย ไม่ยอมง่ายๆหรอกแม่คุณมิวนี่ล่าอีหลีได้ค่ะ คุณลูกหนูนั่นจอยไปเลย ไอ้ท่องกับคุณมิวหมอก็แย่ลูกหนูเยอะค่ะ <laughs> นี่ ฉันไม่ได้คิดกับพี่ทองของเธออย่างแฟนเลยนะ เอ๊อีหลีติคะกะสั่นให้คุณลูกหนูไปกินไอติมน้ำดีบ่นะ เดี๋ยวหนูไปเรียกนะคะ นี่ไม่ต้องเลย ไปไปหิวแล้ว วันอาทิตย์
บายบายนะครับ
โชคดีค่ะ ออกภาคสนามระวังตัวด้วยนะ
ครับผม
ค่ายทหาร พี่ทองแวะมาบ้านลูกหนูก่อน มีขนมไปไว้ให้กินตอนออกภาคสนาม